จ๊ะ
จบแล้วเนี่ย
จบแล้ว
เข้าใจผิดแล้วจ้ะหญิงเป็นเจ้าของแผ่นดิน
มึนหัวเลย
ขอบใจพวกเจ้าทั้งสามคนมากที่มาช่วยเหลือหญิงเอาไว้ ดูหน่วยก้านใช้ได้เลยทีเดียวสนใจอยากจะเป็นทหารในเมืองหรือเปล่า
ถ้าหากว่ามีโอกาสกระหม่อมฉันก็อยากจะเป็นพะยะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยหญิงจะขอรับพวกเธอทั้งสามคนน่ะเข้าเป็นทหารภายในเมืองสาวัตถีของหญิงเลยนะจ๊ะ
ขอพระทัยมากพะยะค่ะ
แล้วมีชื่อว่าอะไรกันบ้างจ๊ะ
กระหม่อมฉันมีชื่อว่าสิงแก้วพะยะค่ะ
สิงแก้ว ชื่ออะไรจ๊ะ
สิงหไกรภพ
พ่อหนุ่มคนนั้นละจ๊ะ
สิงสาราสัตว์
ถ้าอย่างนั้นหญิงจะขอแนะนำตัวให้รู้จักหญิงราชธิดาองค์โต นามว่าขวัญชนก ราชธิดาองค์รองนามว่ากนกวรรณส่วนคนสุดท้องให้นามว่าจันดาราจ้ะ น้องหญิงรู้จักทหารใหม่
ขอให้ทั้งสามพระองค์ทรงพระเจริญพะยะค่ะ
คนที่มาช่วยเราได้
เจริญสุขเถอะจ้า
ช่วยเป็นทหาร
สวยอย่างนี้ มีอีกที่ไหน
แหมทำเป็นเจียวเล็กเจียวใหญ่เจียวกันนี่เซ็ตเชียวนะ
องค์หญิงเพคะ แต่ว่าไอ้นู่นน่ะเจียวยาวเพคะ
มึงเหรอ
มึงใส่กางเกงใน
เอาล่ะ
ยาวจริงเหรอ
ในเมื่อทหารใหม่นะสร้างความดีความชอบหญิงก็จะขอประทานยศให้เป็นถึงแม่ทัพสิงแก้วเลยจ้ะ
ให้เป็นแม่ทัพเลยเหรอพะยะค่ะ
อุ้ย
สิงแก้ว
แม่ทัพเลยขอเลชะเนี่ยเป็นแม่ทัพเนี่ย
ดาวประดับดาว
แม่ทัพที่ใหญ่สุดเลยใช่ไหม
ใหญ่สุดแล้วจ้ะ
นึกจะทับใครก็ทับได้
ไม่ใช่อย่างนั้น น้องหญิง
อุดดับ
เพคะพี่นาง
ประทานยศให้ทหารใหม่เลยจ้ะ
ได้เลยเพคะไม่มีปัญหา
คุณธรรมดา
พ่อชุดฟ้าเนี่ยชื่ออะไรจ๊ะ
สิงหไกรภพพระเจ้าค่ะ
เสียงหล่อ
พ่อสิงหาไกรภพเอาอย่างนี้ไม่อยู่ในเมืองของหญิงเนี่ยเดี๋ยวหญิงจะประทานยศให้ เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวหญิงจะประทานให้ เป็นขุนละกัน เอาเป็นว่าเป็นขุน ขุนซอกแซกอยู่ตามซ่องดีไหมจ๊ะ
ไม่ทำอะไรทำต้อง
ไม่รู้ดิไปหามึงมั้ง
คนนู้นด้วยจ้ะ
อีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะ
รอพี่มึง
มึงอะชื่ออะไร
ถามว่าชื่ออะไร
สิงสาราสัตว์พะยะค่ะ
สิงสาราสัตว์เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวหญิงจะประทานยศให้ เอายศแรกไปก่อนเลย เอาเป็นขุนพิเรนบนรถยนต์ดีไหม
มีหลายยศเลยนะจ๊ะน้องหญิง
เออ
หรือว่า ยศนี้ไม่ชอบ
ชอบแล้วชอบแล้วตรงดีเพื่อนกัน
เอาอีกยศหนึ่งหญิงประทานให้
ส่งเอาไม่ทรงชอบแล้วคนที่เรียนบนรถยนต์เนี่ยดีแล้ว เอ้ย
สรุปชอบยศนี้นะ
และฟิล์มมืดอะไร
ทางด่วน
เดี๋ยว
ทางด่วน
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโดนตัดตัวที่ผายจะถีบนางเจ้าเป็นไงบ้างวะ
ไม่ชอบเหรอ เปลี่ยนยศเปลี่ยนยศ เอาเป็นยศนี้ละกัน ขุนพระรองพระลงไล่กระโดดเพลงพรีท้อ
พอแล้วไม่เหมาะ
เอายศนี้นะ
ยศไหนก็ได้
เหมือนเขาจะไม่พอใจ
นี่เลย
เกลียดกูยังไงก็ไม่รู้นะ
พี่ว่ารีบกลับเมืองดีกว่าจ้ะ
เป็นพระนาง
ถ้าอย่างนั้นนะเดินทางเข้าเมืองกันวันนี้เลยนะแม่ทัพสิงแก้ว
พะยะค่ะ
แม่นางข้าหลวงถึงเมืองหลวงแล้วเตรียมที่พักทหารใหม่
จะดูแม่ขวัญชนก ก็ดู หน้าท้องนี่มา
ปากดี
ก็ดูหน้าอก อวบอัน
รวมกันเลยแล้วกัน
จะดูน้องสาวกนกวัน ก็รู้ฉัน นะสา จะดู น้องสาวคนที่สามดูสวยงามไปทุกจุด ดู หน้าขาว บริสุทธิ์ ไม่มีจุด สิวฟ้า ทั้งสามสาวสามคน ดู หน้าตน หน้าเลือกให้อึดอัด ก็ตัดเชือกตอนที่จะเลือก แต่ใจ นั้นหรือ มันคือรัน ใจรักน้องจัน ดารา
เมื่อเห็นเขามองจ้องมา มองจนตา เป็นมัน ฝันต้องนั่งวิตกอกสั่น เสียแล้วแม่จัน ดารา ขอ พูด บอกเป็นใน ฉัน ชอบผู้ชายคนนั้น เขาคงไม่ชอบมองฉัน คงมองแต่ใจ ดารา
หัวออกกระเทอะ
พี่นางตกอกตกใจหมด
เป็นอะไร
เบาสิจ้า
เป็นไรอ่ะ
ตกใจกันหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
ตลอด
เก็บไว้เก็บ
หัวออกกระเทอะหนึ่งชา ฉันอยากจะมาห่วงใจ
เพื่ออะไร
เห็นเขามองมา ในตาใสๆทำให้หัวใจ ประมาท
โอ้โหประมาทขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ
ประมาท
เมื่อเห็นเขามองจ้องมา เหมือนสายฟ้า ผ่า ฟ้า หัวใจวิววิว หวั่นวา มันคงเป็น
เรียบร้อยจ้ะ
วา สนา อยากจะรับรักสอนมา กลัวหลอกให้ช้ำอกช้ำ
เข้ามาวันนี้เลยนะจ๊ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ชมการแสดงกันไปเลยครับพี่น้อง
เนี่ย
เข้ามา